พบกับช่องแมงทัพูชาแนลนะครับผมเนาะอ่าพี่เสือนะครับพี่เสือมีบ้านเช่าหรือยังนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ปลดบล็อกให้แล้วเนาะนะฮะ
สรุปตอนนี้
ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีเหรออ่าแล้วก็แล้วพี่เสืออ่าไปยังไงนอนที่ไหนยังไงนะครับ
ครับ นอนรถครับผม
นอนรถเหรอนะครับ
นอนรถไปก่อนนะ ช่วงที่ไปที่ อ่า ชุมชนยูทูบเบอร์แห่งใหม่ ตอนนี้ก็คงต้องนอนรถไปก่อนเนาะนะฮะ คาดว่านะ อีกไม่เกินสักสองวันนี่แหละนะ น่าจะหาบ้านได้นะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
แต่ที่เห็นว่าพี่เสือพูดว่า อาศัยอยู่กับพี่มนาด้วยอะไรด้วยนะฮะใช่ไหม
อ๋อ มีเอฟซี บอกมาเนาะนะฮะ
เหรอ
เอฟ ซี บอกมาว่านะครับ ให้พี่เสือไปอยู่กับพี่มานา พี่มานาเองก็ชวนครับ
อืม พี่มนาก็ชวนนะนะครับ
พี่มานาก็ชวนเองนะ ว่าไปอยู่ด้วยกันนะฮะ จะได้ช่วยกันออก เพราะบ้านหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่นะกี่ห้องนอน
มีสองชั้น
มีสองชั้น
อืม คือพี่เสือยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะนะว่า
มี
อ่า มีกี่ห้องนอนนะ แล้วก็มันก็ว่างขนาดไหนนะฮะ นะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่นะ กินง่ายอยู่ง่ายนะฮะ
กินง่ายอยู่ยังไงนะ
อยู่ยังไงก็ได้หมดนะครับ นะ
ราคาเป็นยังไงบ้าง
จะมีห้องไม่มีห้องอะไรก็ได้นะครับขอให้มีแค่หนึ่งที่อาบน้ำ
อ่า ที่อาบน้ำ
สองที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบต
แค่นั้นพอ
นะฮะ
อืม
แล้วเขาเขาบอกว่านะครับ
อยู่ได้สบาย
เขาจะมีกฎอ่าคือหมู่บ้านนะครับ เอฟ ซี มีกฎนะ
ร้อน
บอกว่าฮะ
ร้อน
ร้อนนะครับเอ่อวันพระนะใช่ไหมต้อง
ใช่ นะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นประเพณีนะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ อ่า ชาวบ้านนะ ที่อยู่แถวๆนั้นนะทุกคนนะฮะ
อ่าฮะ
วันพระจะไม่มีการส่งเสียงดังนะฮะ นะ เช่นอะไรบ้าง แม้กระทั่งการ อ่า ทำนู่นทำนี่ก่อสร้างเปิดเพลงนะฮะ มีการละเล่น มีดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่มีการทำเสียงดังนะฮะ เขาจะงดหมดเลยนะทุกคนนะครับ
ก็บ้านของพี่มนาไปอยู่เช่าอยู่มีสามคนใช่ไหมก่อน
ล่าสุดก็เห็นว่าจะมี เอ่อ ตอนนี้เห็นว่ามีตูมตามกับพี่มนาอยู่สองคนนะครับ
อ่า
ส่วนคนที่สามก็นั่นแหละที่พี่มนาเขาชวนพี่เสือไปอยู่
ก็นายว่าพี่อนุวัฒน์ไม่ใช่เหรอ
อืม พี่นวัฒน์เขาจะไปอีกที่หนึ่งครับ
คนหนึ่ง ไปอีกที่หนึ่งเหรอ
อ่า พี่นวัฒน์จะ จะแยก
จะแยกนะครับ
นะ เพราะว่าพี่นวัฒน์บอกว่าอยากจะมีพื้นที่สำหรับขายของด้วย
อ๋อนะครับ
อืมก็เหมือนกับที่พี่นวัฒน์เคยเปิดที่เตางอยเนาะนะครับ
อืม
จะมีพื้นที่นะขายของนะ ก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละนะ เขาอาจจะพี่เสือเดาเอานะว่าพี่นวัฒน์อาจจะ อ่า เรียกอะไร พอมีพื้นที่หน้าร้านเขาก็อาจจะแบบเปิดเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศขายของ หรืออาจจะทำขนส่งเหมือนอยู่ที่เตางอยก็ได้เนาะนะแล้วก็หาพนักงานมาทำงานกลางวันหนึ่งคน
ครับผม อืม
อะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็พี่เสืออ๋อ
อันนี้คือเดาเองนะเดาเอง
อ่าแล้วพี่เสือไม่หารายได้เสริมเหรอ
พี่เสือก็คงจะเหมือนเดิมขายน้ำสมุนไพร
ขายน้ำสมุนไพรเนาะ
ใช่เนาะนะฮะ เมื่อย้ายกลับไปที่นู่นเมื่อไหร่นะ ก็จะเปิดขายร้านน้ำสมุนไพรเหมือนเดิมนะฮะเอาตรงๆนะฮะตรงนั้นน่ะมันเป็นเส้นทางที่ผู้คนผ่านไปผ่านมานะครับ
อ่าฮะ
อืมเราไม่ได้ขายแค่เฉพาะให้กับยูทูบเบอร์อย่างเดียวเนาะนะครับมีทั้งคนที่สัญจรไปมานะฮะเพราะมันเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอวานรนิวาสกับอำเภอบ้านม่วงนะครับ
ครับผม ครับผม
ถนนเส้นนั้นเนาะนะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวก็จะมี เอฟ ซี เนาะนะหลังจากที่สมมติว่าย้ายองค์ปู่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมี
ครับผม อือฮึ
เอฟ ซี เดินทางไปกราบปู่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะได้มีโอกาสขายน้ำด้วยเนาะนะครับ
ครับผมน้ำสมุนไพรอะไรนะชื่อ
สมุนไพรเสื้อผ้าป่าย
สมุนไพรเสือผับป่าเกี่ยวกับ
Tiger Herbal Drink
ใส่เพื่อเบอร์ลิงนะฮะ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็พี่เสือก็ตั้งโปรแกรมประมาณนี้เนาะ เอฟซี
ครับ
นะครับ
นะ
แต่ตอนนี้ก็พี่เสือก็จะพยายามหาบ้านเช่าเนาะ
ก็วางแผนไว้ประมาณนี้ อืม
ครับเนาะ
สมุนไพร
อะไร อะไรพี่ต่อเนี่ย
แล้วแล้วเรื่องยายสมรนะครับผม
สมุนไพรพริกกระดิ่งเหรอ
ก็เหมือนกับที่บอกกับ เอฟ ซี ตลอดมาตลอดช่วงสองวันนี้แหละก็มี เอฟ ซี ถามกันเยอะเนาะนะฮะ
เสือ
ก็คือเราอยากได้บ้านที่มันมีห้องนอนเนาะนะฮะ
ลงท้ายด้วยวงเล็บด้วยหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ให้ยายส
ไปตรงนะ
เสือ
มรอยู่เนาะนะครับ
เสือ วงเล็บด้วยพระบิ
อืม ต่อนะ เอฟ ซี นะครับก็
ดานะ
เรื่องยายสมรก็
ก็คือทุกคนเป็นห่วงเนาะฮะเป็นห่วงยายสมรนะฮะคือเอาตรงๆคือในฐานะที่ยายก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันกับพี่เสือเนาะเป็นคนสุรินทร์เหมือนกันเนาะนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ยายก็เป็น เอฟ ซี พี่เสือนะดูพี่เสือมาตั้งแต่มาอยู่กกอกวันแรกนะครับ
อ่ะยายสมอนเป็น
นะฮะ
เอฟ ซี เจ้าเหรอ
เมื่อก่อนคอมเมนต์มาทุกวัน
คอมเมนต์มาทุกวันนะ
ขึ้นไลฟ์ปุ๊บยายสมรขึ้นมา
ยายสมอนเลย
ผมเมนต์มาคน
อืม
จาก
แรกนะครับเหมือนกับคุณเหลาคำเหมือนกับคุณโสพล
คนแรก อ่าฮะ
จากเอฟ
เหมือนกับเอฟ
ซีกลายมาเป็น
ซีหลายๆท่านน่ะ
ยูทูบ
อือฮึ
ที่เราเห็นชื่อเป็นประจำในเวลาเราไลฟ์สดนะฮะ
เบอร์
ครับผม
นะแล้วก็เราก็คิดว่าเออเนาะนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็ลองหาโอกาสนะครับ
อืม
นะหาบ้านให้ได้นะครับที่มีห้องนอนให้ยายสมรได้ไปอยู่เนาะนะครับ
นั่นไง บ้านวีออสไงบ้านวีออสไง บ้านวีออสไง
ครับ
นี่ไง
แล้วอะไรต่อนะ
ก็นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงก็อยากให้ยายได้ไปอยู่
เป็นห่วง
นั่นแหละบ้าน
ด้วยเนาะนะ
นะครับแต่ช่วงนี้เราก็ยังหาไม่ได้เนาะ
วีออสนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ยายสมรก็ยังคงนอนรถอยู่นะครับ
เอฟซี อ่าฮะ
ครับ เพราะว่า ยายบอกตั้งแต่แรกเองนะฮะว่าจะไม่อยู่กับใครเนาะนะฮะก็
ถ้าอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ก็ต้องเคารพตัดสินใจนะการตัดสินใจของยาย
อ่าเพราะว่าบ้านเช่ามันก็ต้องอยู่กันหลายๆคนเพราะว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อย่างเนี้ยใช่ไหม
ไม่
อยู่กันหลายคนได้แต่ว่าก็ให้แกไปอยู่ในห้องไง
ใช่ อ๋อใช่ใช่นะครับ
อ๋อ
อ่าเพราะแกไม่ชอบมาพลุกพล่านมา
อ๋อ
อ่าอ่าสุงสิงมาพูด
ยายสมอนแกโลก
อืม
คุยอะไรกับใคร
ส่วนตัวแกเยอะ
อืม
อืม ก็
โลกส่วนตัวแกสูง
บ้านหลังใหญ่ใช่ไหมเขาเป็นห้องเป็นห้องมีกี่ห้องไม่ใช่อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแค่หนึ่งห้องก็ได้แล้ว
หนึ่งห้อง
แล้วแล้วเราก็อยู่ข้างนอกอ่าให้ยายแกอยู่ในห้องของแกไปอืมอะไรอย่างนั้นแหละครับ
อืม อ๋อ อ่าฮะ
แต่แกก็บอกเองไงว่าแกจะไม่อยู่กับใครเนาะนะแกคิดว่า
อืม
อ่าแกแกมีเอกลักษณ์บุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครเนาะนะก็ต้อง
อืม
ยอมรับการตัดสินใจของแกนะฮะ
ใช่นะครับ
อ่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ
นี่นะฮะ เอฟ ซี เนาะก็ประมาณนี้นะ
ขอบคุณคุณเพลินนะฮะขอบคุณแอดละไมนะคุณนกสวัสดีครับคุณจินดารัตน์สวัสดีครับ
เอฟซีนะครับประมาณพี่เสือเนาะนะครับตอนนี้พี่เสือก็กำลังหาห้องอยู่นะครับเนาะ
แอดดำรงนะฮะ
นะฮะกำลังหาห้องอยู่นะครับเอฟ
อ่าเหลือช่องย่าชิครับนะที่ยังบล็อกผมอยู่นะฮะ
ซี นะครับแล้วก็พี่เสือก็ไปมามาไป
น่าจะอาจจะมือไปโดนหรือเปล่าเนาะนะครับ
คือแบบ อ่า นอนที่รถนะครับหรือนอนที่รถบ้างแล้วก็นอนกับพี่มนาขอนอนกับพี่มนาด้วยเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะ ก็เร็วๆนะฮะกว่า ก็เร็วๆนี้แหละนะก็จะอ่ามีห้องนะครับบ้านเช่าอยู่นะฮะ
ครับ
นะฮะ พี่เสือผมขออันนั้นก็ขอฝากช่องด้วยนะพี่เสือ
ครับผม
อ่าขอ
ฝากช่องอะไรครับ
อ่าฝากช่องด้วยนะครับแมงทับภูชาแนลนะครับเนาะฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ
ช่องแมงทับภูชาแนลนะฮะ
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วก็ช่องช่องใหม่นะครับช่องเปิดใหม่นะฮะ
ครับ ช่องใหม่ ชื่อช่อง
สู้เพื่อแม่ชาแนลนะครับผม
สู้เพื่อแม่ชาแนลนะฮะ
ครับผม นะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขออนุญาตลงคลิปนะครับแล้วก็ขอขอขอบคุณพี่เสือมากๆนะครับผมที่ให้ทำ
ครับ แล้วก็เอฟซีช่องแมงทับภูก็อย่าลืมมากดเสือพาไปด้วยนะครับ
นะครับอย่าลืมนะฮะกดเสือพาไปพามาแล้วก็พาหลับแล้วก็พากลับ
อืม
<laughs> โอ้มีหลายช่องนะพี่เสือ <laughs> นะฮะ
เสือพาไปแล้วพามา แล้วก็พากลับอีกว่ะ
อืม แล้วก็พากลับด้วยเนาะ
เสือพากลับอีก
อ้าว
อืม
นะ
ว่าจะไลฟ์ห้าสิบนาทีตอนนี้เกินแล้วนะครับ
อ่านะฮะเอาทำไมไลฟ์น้อยจังอ่ะ
อืมชอบไลฟ์สั้นๆไม่ชอบไลฟ์ยาวพอืแล้ว
อ ม
ห้าสิบนาทีก็ถือว่า
พอแล้วนะ
เอาปกติ
ห้าสิบแล้ว
ยาวแล้ว
เขาก็ไล่สองชั่วโมงไปเหรอจะเสือ
อ่ะเอฟซี
อืม
นะฮะเดี๋ยวพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะฮะ
อืมพี่
ออกไปดูคลิปได้เลยนะพี่เสือปล่อยคลิปแล้ว
แล้วพี่ต่อนะ
เออ
นะนะเอฟซี
พี่ต่อนะ
ออกไปดูคลิปได้เลยนะครับผมนะ
ยังยังยัง ยังใจเย็นอยู่ตอนนี้
ยังเหรอ ใจเย็นอยู่นะ
นะออกจากไลฟ์สดไปดูคลิปต่อได้เลยนะครับพี่เสือ
ใจเย็นใจเย็นเหมือนแมงกะพรุแหละ
ใจเย็นเหมือนผม
ปล่อยคลิปออกไปแล้วนะครับ
อ่า
นะขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะในรอบนี้นะครับผม
ยังไม่ต้อง เรายังยึดที่นี่เป็นฐานมั่นอยู่
น้องพีตีสวัสดีครับนะพี่
เนาะ
เออ
อ๋อที่ยึดที่นี่เป็นฐาน
เสือลงไลฟ์แล้วนะ ไปดูคลิปกันต่อนะฮะ
อ่าเป็นฐาน
อ๋อ
ตอนนี้ปล่อยคลิปออกไปแล้วนะฮะ
ฐานที่ยึด
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบ
เหนี่ยวมั่นมัดฐานมั่นคง
ครับ
าย
ครับผม
เออ เพราะว่าย้ายไปก็มันต้องใช้เงิน
นะครับผม
ไหนจะค่าขน ไหนจะค่ารถที่จะต้อง เสียอีกค่าขนของอีกโอ้สารพัด
ครับผม
ไหนจะค่าเช่าบ้านอีก
ครับผม
ขั้นแรกต้องไปหาบ้านก่อนก่อนที่จะย้ายนะ
ครับ ครับผม
ต้องไปหาดูบ้านดูอะไรก่อน
ครับผม
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บไปเลย
ขอบคุณ อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณพี่ต่อนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะนะครับ
อืม ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม